ก็ผมนายสุสิทธิ์ใจกล้านะครับอัยการจังหวัดคดีเยาวชนนะครับ ในเบื้องต้นต้องขอ อธิบายอย่างนี้ครับ คือหลายท่านเนี่ยยังไม่รู้จักนะครับสำนักงานอัยการนะฮะมีทั้งหมด3สำนักงานนะครับ ก็คือมี1สำนักงานอัยการจังหวัดนะครับ แล้วก็2สำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนะครับ แล้วก็3อัยการจังหวัด นะครับอัยการ คุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายนะครับ และการบังคับคดีจังหวัดพะเยานะครับ มี3สำนักงานนะฮะในเบื้องต้นต้อง เพราะบางท่านเนี่ย ถึงแม้หัวหน้าส่วนราชการเองก็ บางทียังไม่รู้จักนะครับ เพราะฉะนั้นหัวหน้าส่วนก็จะมี3ท่านนะครับ เช่นเมื่อกี้ท่านอจ.เจี๊ยบได้คุยไปแล้วนะครับ ผมเองนั้นอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับ รับราชการอยู่ที่จังหวัดน่านมา หลายปีนะครับ ก็อย่างที่ท่านอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ท่านได้พูดไปแล้วว่า จังหวัดน่านนั้น ก็มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเช่นมีดอยภูคานะครับ บ่อเกลือ อุทยานขุนสถาน อุทยานแห่งชาติ แม่จริมนะครับ อันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งผมอยู่ในจังหวัดน่านมาค่อนข้างนานนะครับ ก็ มองอย่างที่ท่านอจ.เจี๊ยบท่านว่านะครับว่า แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดน่านเนี่ย จะมี คล้ายๆ1ที่พักนะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ ต่างจากจังหวัดพะเยายังขาดการ พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้มัน มีความพร้อมเพื่อจะรับนักท่องเที่ยว นะครับ อันนี้ต้องฝากไว้นะครับ นะฮะ แล้วก็แหล่ง ประการที่2ก็คือเรื่องของสนามบินที่ท่านวิทยากรได้พูดไปแล้วว่า อนาคตนี่น่าจะต้องมีสนามบินใช่ไหมครับ ก็เป็นสิ่งที่รองรับนักท่องเที่ยวนะครับ อย่างถ้าเปรียบเทียบกับจังหวัดน่านนี่มี นะครับสนามบินซึ่งรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ วันหนึ่งเนี่ย ขึ้นลงเนี่ยประมาณ10กว่าเที่ยวนะครับ มีทั้งแอร์เอเชียนะครับ แล้วก็มี ไลออนแอร์นะครับ แล้วก็มีสายการบินอีกประมาณทั้งหมด 3-4 สายนะครับ ซึ่งจะรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จังหวัดพะเยาก็อนาคตนะฮะ ก็หวังว่าคงจะนะครับมีสนามบิน นะครับ แล้วก็จะนำพามาซึ่งความเจริญนะครับ แล้วก็จะมีอาชีพ ซึ่งมารองรับอีกเยอะนะฮะ คนที่จบจากพะเยาม.พะเยาไปเนี่ยอาจจะต้อง ส่วนหนึ่งก็ต้องไปทำงานที่สนามบินก็ สะดวกนะครับ ไม่ต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดกรุงเทพมหานครนะฮะระยอง จันทบุรีอะไรนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับผู้สูงอายุเนี่ย ผมเองอยู่ที่จังหวัดน่านเนี่ยนะครับ เมื่อ2 ปีที่แล้วนะไปรับราชการอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ต้องขับรถไปเท่าไหร่ฮะเป็นวันเลยนะครับจากน่านไปแม่ฮ่องสอนเนี่ยขับรถ ออกจากน่านประมาณสัก6 โมงเช้าไปถึง แม่ฮ่องสอนก็ประมาณ ช่วงมืดเลยฮะประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ บางครั้งเนี่ยผมไม่สามารถที่จะขับรถไปได้นะครับก็ วานนะครับ ผู้สูงอายุนะท่าน ผมเรียกว่าลุงลานะครับลุงลานี่อายุ75 ปีนะ75 ปีเนี่ยผมว่าลุงลาขับรถไป จากน่านน่าจะถึงแค่ลำปางนะครับแต่ว่าท่านขับไปจากน่านเนี่ยนะครับออกจาก น่านประมาณ6 โมงเช้านะครับ ถึง จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ย1 ทุ่ม นะฮะโดยพักเป็นระยะนะจากน่านไปพักที่ลำปางแล้วก็ไปพักที่ฮอดแล้วไปพักที่แม่เซมจากนั้นก็เข้าตัวแม่ฮ่องสอนเลยนะครับ เนี่ยโดยไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับผมก็พยายามถามว่าลุงไหวไหมนะครับ ลุงก็บอกว่ายังสบายนะครับซึ่งเนี่ยผมมองว่าผู้สูงอายุจริงๆแล้วเนี่ยเขามีศักยภาพนะ เพราะว่าอย่างลุงลาเนี่ย ออกกำลังกายทุกวันนะครับ ออกกำลังกายทุกวันโดยเป็นนะฮะเป็นนักวิ่งเขาเป็นนักวิ่งทีมชาตินะครับของผู้สูงอายุของจังหวัดน่านนะครับ ซึ่งผมเองก็ทำหน้าที่นะครับ เป็นประธานชมรมผู้สูงอายุจังหวัดน่านด้วยนะครับแล้วก็เป็นประธาน กีฬา ผู้สูงอายุแห่งสมาคมจังหวัดน่านด้วยนะครับจนปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับเพราะว่ามองว่าการส่งเสริมผู้สูงอายุนะครับให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนี่ก็ถือว่าเป็นการ พัฒนาคนนะครับให้มีคุณภาพพร้อมที่จะทำงานนะครับเพราะนั้นการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุนะครับ ถ้ามีการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุเนี่ยนะครับเขาไม่ได้เอาอายุ60 ปีขึ้นไปนะการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุแห่งชาติเนี่ยรับบุคคลตั้งแต่35 ปีขึ้นไปนะครับ โดยแบ่งเป็นช่วงอายุ5 ปีนะ35ถึง40 40ถึง45 45 49 50 55ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะจนถึงมีอยู่คนหนึ่งนะอายุ101 ปีนะครับที่ไปแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ที่จังหวัดนครสวรรค์ ในเดือนที่แล้วนี่เองนะครับผมก็ส่งลุงลาเนี่ยที่อายุ75ไปเนี่ยนะครับท่านก็ได้เป็นเหรียญทองนะฮะ2 เหรียญจากการวิ่ง100 เมตรนะครับแล้วก็200 เมตรนะครับอันเนี้ย เป็นการส่งเสริมนะกีฬาผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็ของจังหวัดพะเยานี่ผม ไปเห็นว่ามีของ เขาเรียกมูลนิธิใช่ไหมมูลนิธิในการส่งเสริมและพัฒนากีฬาจังหวัดด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นผมเห็นว่าดีนะครับ เพราะว่าก็จะมีการมอบรางวัลให้กับทั้งเยาวชนทั้ง ผู้สูงอายุ และก็กีฬาคนพิการเนี่ยทั้ง3กลุ่มเนี่ยนะครับเขาก็ได้รับรางวัลนะครับ ในการที่เขาไปแข่งขันแต่ละครั้งก็มีการไปมอบรางวัลนะครับมูลนิธิก็จะมอบรางวัลให้กับ นักกีฬานะครับ โดยมอบที่ หอประชุมเวลาประชุมหัวหน้าส่วนนะครับหัวหน้าส่วนราชการ ซึ่งผมก็ดีใจนะฮะแล้วก็รู้จักท่านอาจารย์สมบัติซึ่งเป็น โค้ชนะฮะทีมชาติด้วยนะครับ ก็ได้ มีการพูดคุยประสานงานกันนะครับ เป็นอย่างดีนะครับ ท่านอาจารย์สมบัตินะครับ แล้วก็ เราก็ต้องมีหน่วยงานอื่นด้วยนะครับ ในการจะมาสนับสนุนนักกีฬาพวกนี้เพื่อให้เป็นขวัญและกำลังใจนะครับ เช่นสมาคมกีฬาของจังหวัดพะเยาเนี่ย ส่วนนี้ก็ต้องน่าจะต้องมีงบประมาณส่วนหนึ่งในการที่จะไปอะไรฮะให้ รางวัลในการที่เขาไปแข่งขันมาแล้วเนี่ย แล้วเขาได้รับเหรียญนะครับ หรือว่าไม่ได้รับเหรียญอะไรก็แล้วแต่เราก็อาจจะ สนับสนุนนะฮะเป็นงบประมาณไปในการไปแข่งขันในการเดินทางในการเข้าพักที่พักนะครับ นะฮะก็ฝากไว้นะครับ แล้วก็ ผมเองเนี่ย เวลาขับรถไปเนี่ยก็มี รู้สึกสลดหดหู่นะครับ อยู่ประการหนึ่งก็คือ อย่างหน้าเดือนเมษานะมีนาเมษาเนี่ย ก็จะมีการเผานะฮะโดย ตลอดข้างทางเลยไปถึงแม่ฮ่องสอนจากนั้นถึงแม่ฮ่องสอนเลย มีเป็นระยะระยะนะครับ เพราะนั้นจุดนี้ ก็ ควรที่จะ รณรงค์นะให้ประชาชนตระหนักจริงๆนะผมใช้คำว่าต้องตระหนักจริงๆในการที่จะช่วย ร่วมกันในการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังนะครับ ถึงแม้จะมีมาตรการกฎหมายบางทีกฎหมายเนี่ยเขาจะมีประกาศของจังหวัด ซึ่งมีการประกาศไว้แล้วนะครับ เป็นช่วงๆว่า ระหว่างวันที่นี้เดือนนี้ถึงวันที่นี้เดือนนี้นะครับ ห้ามเผาถ้าไม่เผาถ้าเผาก็จะมีความผิดนะฮะตามประกาศของจังหวัด นะครับ แล้วก็จะมีโทษเรื่องกฎหมายยาซึ่งบางท่านก็ยังไม่ทราบนะ กฎหมายยาก็มีโทษเรื่องของ ความผิดนะฮะที่บัญญัติไว้ในเรื่องในหมวดของลหุโทษนะครับ ว่าทำ มีหลักว่าทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนรำคาญนะครับ เพราะว่าการเผาป่านี่เป็นไงฮะ ก็จะมีควันนะมีฝุ่นนะครับ บางทีเนี่ยบางท่านเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้นะครับ หายใจไม่ค่อยสะดวกก็จะเป็นปัญหาเรื่อง สุขภาพนะครับบางคนบางท่านเนี่ยตากผ้าไว้นะพอเปียกๆพอได้โดนควันนะก็จะเสื้อผ้านี้ก็บางทีใช้ไม่ได้เลยนะครับ อย่างผมตากไว้เนี่ยต้องเอาไปซักใหม่เลยนะครับเพราะเหม็นควันไฟนะครับอันนี้คือเข้าหลักกฎหมายตรงๆเลยนะฮะคือเรื่องของทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนรำคาญก็จะมีความผิดตามกฎหมายอาญานะครับ ซึ่งบัญญัติไว้ในเรื่องของลหุโทษนะครับ แล้วก็มีความผิดทางเดี๋ยวให้ อนุญาตอธิบายกฎหมายนิดนึงนะฮะมีความผิดทางแพ่งนะครับทางแพ่งก็เป็นเรื่องของละเมิดนะซึ่งเขาก็มีหลักว่า ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อเนี่ยกระทำต่อบุคคลอื่นนะฮะโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิต แก่ร่างกายแก่อนามัยแก่เสรีภาพหรือทรัพย์สิน หรือสิทธิอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยท่านว่าผู้นั้นต้องทำละเมิดนะการเผาเนี่ยก็เป็นการจงใจใช่ไหมเผา ทำให้ผู้อื่นนะฮะเดือดร้อนรำคาญ ได้รับความเสียหายต่อสุขภาพก็คืออนามัยนั่นเอง เพราะนั้นก็จะมีความผิดเรื่องของละเมิดด้วยนะครับส่วนนี้จริงๆแล้วไปฟ้องนะฮะสามารถฟ้องได้เลยนะครับแล้วก็เรียกค่าสินไหมทดแทน นะครับแต่ศาลไทยเองก็มันจะต้องสืบถึงว่าการเผานั้นน่ะ จะทำให้เขาได้รับอันตรายแก่อนามัยอย่างไรนะครับอาจจะเป็นป่วยอะไรเงี้ยต้องสืบให้ศาลเห็น ในพฤติการต่างๆนะครับแล้วก็ศาลก็จะพิพากษาให้ชดใช้เป็นค่าสินไหมทดแทนได้ในเรื่องของละเมิดนะฮะ ซึ่งเป็นความรับผิดเรื่องของ ในส่วนแพ่งนะฮะเพราะนั้นก็จะมีความผิดหลายอย่างเลยทั้งกฎหมายอาญาทั้งกฎหมายแพ่งด้วย นะฮะเพราะตรงนี้ถ้าต้องรณรงค์ ทั้งชุมชน นะครับทั้งในส่วนของภาคราชการนะครับหรืออาจจะมีข้อตกลงเช่นรัฐบาลซึ่งกำลังจะตั้งรัฐบาลเนี่ย มีข้อตกลงเขาเรียกว่า MOU นะครับ MOU ในการที่จะทำ ข้อตกลงเบื้องต้นนะฮะ ของเราเนี่ยมีภาครัฐอยู่แล้วเช่นมี ในหมู่บ้านก็จะมีกำนันนะครับมีผู้ใหญ่บ้านแล้วก็มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยว ก็นอกจากนี้ก็ยังมีพวกสอบต.นะครับ อีกมากมายซึ่งเป็นเขาเรียกเป็นผู้นำนะครับ แล้วก็บุคคลอื่นที่ยังไม่มีตำแหน่งแต่ว่าเป็นที่รู้จักนะฮะมีชื่อเสียงเช่นอาจจะเป็นประธานชมรมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นที่รู้จักในหมู่บ้านในละแวกนั้นก็อาจจะมีการจัดทำรวมกลุ่มกันทำนะครับ ข้อตกลง MOU กันว่า1การเผาในเรื่องของการเผาเนี่ยควรจะทำยังไงนะครับ งดการเผาซะ2นำวัสดุที่เหลือใช้หรือวัชพืชเนี่ยไปทำปุ๋ยซะนะครับถ้าเกิดมีการฝ่าฝืนข้อตกลงเนี่ย เราก็จะทำกันยังไงนะครับอันนี้ต้องมีการไปคิดในเรื่องของชุมชนโดยผ่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและสบต.และผู้นำชุมชนนะที่เป็นที่รู้จักกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีการผิดข้อตกลงเนี่ยก็อาจจะมีการระวางโทษไว้นะครับเช่นมีการตักเตือนนะฮะมีการ ถ้าตักเตือนไม่เชื่อฟังนะครับ ยังฝ่าฝืนอีกก็จะมีการปรับนะฮะซึ่งแม้การปรับเนี่ยก็ต้องดูว่า ในส่วนนั้นเป็นการ ฝ่าฝืนกฎหมายไหมเพราะว่าบางพื้นที่ถ้าเกิดเป็นพื้นที่ของเทศบาลเนี่ยก็จะมีข้อบัญญัติของเทศบาลอยู่ว่าสามารถทำได้ไหมปรับได้ไหมแต่ในส่วนของนอกเทศบาลหรือว่าส่วนที่เขาไม่ได้บัญญัติไว้ให้ทำการปรับได้ก็ราษฎรจะไปปรับ เองเนี่ยมันไม่ได้นะอันนั้นก็ถือว่าจะเป็นความผิดนะครับจะเป็นความผิดแต่ว่าก็ถ้าทุกคนยินยอมก็ถือว่าความยินยอมก็ถือว่าไม่เป็นละเมิดนะฮะก็สามารถตกลงกันได้ถ้าสมมุติเขาไม่ชำระค่าปรับจริงๆเนี่ย ก็อาจจะมีมาตรการทางสังคมนะอาจจะไม่พูดคุยไม่คบหาด้วยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีการ ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาให้ลงไปในพื้นที่ได้เลยนะครับแล้วก็ทั่วพื้นที่ทั่วทุกหัวระแหงเลยนะครับโดยอาจจะต้องมีการรายงาน ไปยัง จังหวัด รายงานไปยังระดับเหนือขึ้นไปกว่านั้นนะครับ ว่าแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านนั้นนะครับใครรับผิดชอบอยู่ในการที่จะเป็นหัวหน้าในการจัดทำข้อตกลงนะครับแล้วก็มีปัญหาอุปสรรคอย่างไรนะครับให้มันเป็นรูปธรรมกันขึ้นมานะตรงนี้ก็จะช่วย แก้ไขปัญหาได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่างที่ท่านกำนันว่านะเรื่องแหล่งน้ำเนี่ยถือว่าเป็นทรัพยากรสำคัญของประเทศเลยนะครับ ผมบางที ก็รู้สึก มองนะหน้าน้ำฝนจริงๆเนี่ย ฝนมานะครับแล้วน้ำเยอะเลยนะครับน้ำเนี่ยไหลลงไปนะครับ ที่น่านเนี่ยถือว่าเป็นต้นน้ำไหลลงไปสู่เขื่อนอุตรดิตถ์นะครับเขื่อนสิริกิติ์นะฮะซึ่งเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยเป็นเขื่อนที่ไม่ใช่เขื่อนขนาดใหญ่นะเป็นเขื่อนขนาดกลางนะครับ ก็บางปีเนี่ยคือแทบจะทุกปีเลยเขื่อนนี้ไม่สามารถจะรองรับน้ำได้ก็ต้องปล่อยน้ำจากเขื่อนอุตรดิตถ์เนี่ยนะครับเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยไปยังพื้นที่ ท้ายเขื่อน ก็ทำให้ปัญหาน้ำท่วมเกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นแหล่งน้ำเนี่ยเราเป็นต้นน้ำเนี่ยก็ควรที่จะทำพื้นที่ในการกักเก็บน้ำไว้นะครับ เช่นอาจจะมีการสร้างเขื่อนเพิ่มมีการสร้างอ่างเก็บน้ำเพิ่มนะฮะ หรือมีโครงการอย่างเช่นโครงการ ประเทศเรามีโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับ เราก็อาจจะมีโครงการ1หมู่บ้าน1บ่อนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะไปสอดคล้องกับ พระราชดำรัสของในหลวงร.9 นะ ซึ่งท่านมีกุศโลบายในการที่จะให้ทำเศรษฐกิจพอเพียงนะเพราะเศรษฐกิจพอเพียงนี้ต้องมีอะไรฮะมีบ่อใช่ไหมฮะ ถ้าทุกคนมีบ่ออยู่1บ่อเนี่ยนะครับก็จะทำให้ไม่ต้องไปรบกวนเขื่อนหรือไม่ไปรบกวนกวานพะเยาเลยนะครับเพราะทุกคนมีแหล่งเก็บน้ำอยู่แล้วใช่ไหมฮะก็ต้องใช้ให้เพียงพอเลยตรงนั้นถ้าไม่เพียงพอก็ขอน้ำหนุนจากเขื่อนนะฮะหรือกวานพะเยาอะไรต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ได้นะครับ แต่ว่าหลักก็คือเราต้องพึ่งพาตัวเองก่อนนะครับ โดยตรงนี้นะฮะ ทำอย่างไรได้ให้มันมี หนึ่งบ่อนะฮะหนึ่งคนเลยหนึ่งครอบครัวเลย ซึ่งสามารถใช้น้ำได้เพียงพอเลยนะครับในการเกษตรนะครับ แล้วก็ฟ้านพะเยานี้ขอ คอมเมนต์นิดนึงนะฮะว่า มันมี งบประมาณในการขุดลอกอยู่ทุกปีนะครับ แล้วก็ผมดูว่าการขุดลอกนี้ต้องทำอย่างจริงจังนะฮะอย่างจริงจังอย่างมีระบบแล้วก็เป็นหลักวิชาการนิดนึงนะครับ เพราะว่าการขุดลอกนี้บางทีทำให้อะไรฮะ ดินซึ่งอยู่ริมตลิ่งเนี่ย พังลงไปได้ เราอาจจะทำเป็นเขื่อนล้อมรอบกวานพะเยาเลยนะฮะซึ่งมีพื้นที่ประมาณ 1,200 ไร่ ถูกไหมฮะก็ทำเขื่อนล้อมเลยนะครับอาจจะต้องทำ ปักลงไปในดินความลึกเท่าไหร่10 เมตร20 เมตรอะไรก็แล้วแต่ ไม่ให้ดินเนี่ย จากริมตลิ่งไหลลงไปสู่กวานพะเยาได้ ในกรณีที่มีการขุดลอกนะครับและการขุดลอกก็น่าจะมีแผนสักหน่อยนะครับว่าปีนี้นะครับ ขุดลอกขึ้นมาเท่าไหร่นะครับเราขุดลอกขึ้นมาถ้า ยกตัวอย่างให้ง่ายๆคือถ้าขุดลอกขึ้นมาดิน1คันรถเราก็จะได้น้ำอะไรฮะน้ำ1คันรถนะครับเพราะนั้นถ้าเราขุดลอกขึ้นมาสัก 10,000 คันรถเนี่ย น้ำที่มาเพิ่มเติมก็คือเป็น10,000 คันนะคิดเป็นลูกบาศก์เมตรก็จะได้มากนะครับ และเรากักเก็บน้ำระยะยาวเลยนะครับไม่ต้องแบบโอ้โหตอนนี้ก็คือ พึ่งฝนนะครับรอฝนอย่างเดียวนะครับเราก็วางแผนว่าต้องสามารถกักเก็บน้ำได้ทั้งปีเลยนะครับ ถึงแม้ฝนจะไม่ตกก็ตาม อันนี้คือแผนที่ต้องทำในระยะยาวเลยนะครับแล้วก็เป็นแผนที่ค่อนข้างยั่งยืนนะฮะเพราะว่าไม่สามารถ ไม่ทำให้ดินพังทลายด้วยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับก็ขอขอบคุณครับ